สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ เปิดโปง จิตวิทยาสายดาร์กที่คนเจ้าชู้ใช้ และวิธีรับมืออย่างชาญฉลาด ฟังดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะเราอาจจะเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆ กันมาบ้างแล้ว โดยไม่รู้ตัว ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีเจตนาจะตัดสินใคร หรือเหมารวมว่าคนเจ้าชู้ทุกคนจะต้องใช้เทคนิคเหล่านี้ แต่เราจะมาพูดคุยกันถึงกลยุทธ์บางอย่าง ที่คนที่มีแนวโน้มเจ้าชู้มักใช้ เพื่อให้เราเข้าใจและสามารถรับมือได้อย่างมีสติมากขึ้นค่ะ เอาล่ะ เริ่มจากประสบการณ์ส่วนตัวของฉันเลยแล้วกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ฉันเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อเอ ตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนจะ perfect มาก เขาเป็นคนเอาใจเก่ง พูดจาหวานหู ดูแลฉันดีมากจนเพื่อนๆอิจฉา แต่พอคบกันไปได้สักพัก ฉันเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง เขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น ติดโทรศัพท์มากขึ้น ตอบแชทกระซิบกระซาย พอฉันถามอะไรก็ตอบแบบเลี่ยงๆ หรือไม่ก็ทำเป็นโมโหกลบเกลื่อน ตอนนั้นฉันสับสนมาก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันพยายามถามเขาตรงๆ แต่เขาก็ยืนกรานว่าไม่มีอะไร และโทษว่าเป็นเพราะฉันคิดมากเกินไป ตอนนั้นฉันเชื่อเขา เพราะฉันรักเขามาก และไม่อยากจะคิดในแง่ร้าย แต่ความรู้สึกสงสัยมันก็ยังวนเวียนอยู่ในใจฉันตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันบังเอิญไปเห็นข้อความในโทรศัพท์ของเขา เป็นข้อความที่เขาคุยกับผู้หญิงคนอื่น ข้อความนั้นหวานเลี่ยนยิ่งกว่าที่เขาคุยกับฉันเสียอีก ตอนนั้นเหมือนโลกทั้งใบมันถล่มทลายลงมา ฉันเสียใจมาก ผิดหวังมาก และรู้สึกเหมือนถูกหักหลังอย่างแรง หลังจากตั้งสติได้ ฉันก็ตัดสินใจเลิกกับเขาในทันที ตอนนั้นมันเจ็บปวดมาก แต่ฉันรู้ว่าถ้าฉันยังอยู่กับเขาต่อไป ฉันก็จะไม่มีความสุขเลย หลังจากเหตุการณ์นั้น ฉันใช้เวลาในการเยียวยาตัวเองพอสมควร ฉันได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ และจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของคนเจ้าชู้ ฉันเริ่มอ่านหนังสือ บทความ และฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมคนถึงเจ้าชู้ แล้วเราจะสามารถป้องกันตัวเองจากคนเหล่านี้ได้อย่างไร จากการศึกษาและประสบการณ์ของตัวเอง ฉันได้รวบรวมเทคนิคบางอย่างที่คนเจ้าชู้มักใช้ ซึ่งฉันจะมาแบ่งปันให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ เทคนิคแรกที่ฉันอยากจะพูดถึงก็คือ Love Bombing หรือการทุ่มความรักให้แบบสุดๆ ในช่วงแรกๆ อย่างที่ฉันเจอมากับตัว เอ เขาดูแลฉันดีมาก เอาใจใส่ทุกรายละเอียด ซื้อของขวัญให้ พาไปเที่ยว กินข้าวร้านหรู คือทำทุกอย่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะฝันถึงเลยค่ะ แต่ Love Bombing มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงหรอกค่ะ มันเป็นแค่การสร้างภาพ สร้างความประทับใจ เพื่อให้เราตกหลุมรักเขาอย่างรวดเร็ว และเมื่อเราติดกับดักของเขาแล้ว เขาก็จะเริ่มลดความสนใจลง และเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกมา วิธีรับมือกับ Love Bombing ก็คือ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เขาพูดหรือทำ ดูเขาไปนานๆ สังเกตพฤติกรรมของเขาอย่างละเอียด อย่ามองข้ามสัญญาณเตือนเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะบ่งบอกว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเรา เทคนิคที่ สอง ที่คนเจ้าชู้นิยมใช้ก็คือ Gaslighting ค่ะ Gaslighting คือการบิดเบือนความจริง ทำให้เราสับสนในตัวเอง สงสัยในความทรงจำหรือการรับรู้ของเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจับได้ว่าเขาคุยกับคนอื่น แล้วเราถามเขา เขาก็อาจจะบอกว่า เธอคิดมากไปแล้ว ไม่มีอะไรจริง ๆ หรือทำไมเธอถึงไม่เชื่อใจฉันเลย หรือเธอจำผิดแล้ว ฉันไม่เคยพูดแบบนั้น การถูก Gaslighting บ่อยๆ จะทำให้เราเสียความมั่นใจในตัวเอง เริ่มไม่เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง และสุดท้ายก็จะตกเป็นเหยื่อของเขาได้ง่ายขึ้น วิธีรับมือกับ Gaslighting ก็คือ เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง อย่าให้ใครมาบอกว่าสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราได้ยิน หรือสิ่งที่เรารู้สึกมันไม่จริง ถ้าเราไม่แน่ใจ ให้ปรึกษาเพื่อนสนิท คนในครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อขอความเห็นจากคนนอก เทคนิคที่ สาม ที่คนเจ้าชู้ชอบใช้ก็คือ triangulation หรือการสร้างสถานการณ์ให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเรากับคนอื่น โดยการดึงบุคคลที่ สาม เข้ามาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะพูดถึงผู้หญิงคนอื่นให้เราฟังบ่อยๆ เช่น น้องที่ทำงานคนนั้นน่ารักจังเลย หรือเพื่อนเก่าคนนี้เก่งมากเลย เพื่อให้เราเกิดความรู้สึกอิจฉา หึงหวง และไม่มั่นใจในตัวเอง หรือเขาอาจจะเปรียบเทียบเรากับแฟนเก่าของเขา เช่น เมื่อก่อนแฟนเก่าฉันทำอาหารเก่งกว่าเธอเยอะเลย เพื่อทำให้เราเสียใจและรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ การถูก triangulation จะทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาพอใจ ซึ่งจะทำให้เขาควบคุมเราได้ง่ายขึ้น วิธีรับมือกับ triangulation ก็คือ
อย่าเข้าไปเล่นในเกมของเขา อย่าแสดงความหึงหวง หรือความไม่พอใจออกมา ให้แสดงความมั่นใจในตัวเอง และบอกเขาอย่างชัดเจนว่าเราไม่ชอบที่เขาทำแบบนี้ ถ้าเขายังทำต่อไป ก็ต้องพิจารณาว่าเราควรจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปหรือไม่ นอกจากนี้ คนเจ้าชู้มักจะเก่งในการ Manipulation หรือการบงการความรู้สึกของคนอื่น พวกเขาจะรู้ว่าจะพูดอะไร ทำอะไร เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะทำเป็นป่วย หรือเศร้า เพื่อให้เราสงสาร และยอมทำตามที่เขาต้องการ หรือเขาอาจจะใช้คำพูดหวานๆ หรือการชมเชย เพื่อให้เรารู้สึกดี และทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ วิธีรับมือกับการ Manipulation ก็คือต้องมีสติอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกสงสาร หรือความเห็นใจมาบดบังเหตุผลของเรา ต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร และอย่ากลัวที่จะปฏิเสธ ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ถูกต้อง อีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คือ คนเจ้าชู้มักจะขาดความเห็นอกเห็นใจ หรือ empathy พวกเขาไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ และไม่สนใจว่าการกระทำของตัวเองจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นอย่างไร ดังนั้นการพยายามเปลี่ยนแปลงคนเจ้าชู้จึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะพวกเขาได้ไม่มองว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด วิธีรับมือกับคนเจ้าชู้ที่ดีที่สุดก็คือ การยอมรับว่าเขาเป็นแบบนั้น และตัดสินใจว่าจะอยู่กับเขาต่อไป หรือจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ถ้าเราตัดสินใจที่จะอยู่กับเขาต่อไป เราก็ต้องตั้งขอบเขตที่ชัดเจน และเตรียมใจรับมือกับพฤติกรรมของเขา แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถทนได้ เราก็ควรจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น เพื่อปกป้องตัวเอง การเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มันต้องใช้ความกล้าหาญและความเข้มแข็งอย่างมาก แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันคุ้มค่า เพราะเราคู่ควรกับความรักที่ดี และความสัมพันธ์ที่มั่นคง หลังจากที่ฉันเลิกกับเอ ฉันได้เรียนรู้ว่าการรักตัวเองสำคัญที่สุด เราต้องให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง และอย่าปล่อยให้ใครมาทำร้ายจิตใจเรา ฉันเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ ทำกิจกรรมที่ชอบ และใช้เวลากับคนที่รัก ฉันยังได้เรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ และไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบฉันอีก ตอนนี้ฉันมีความสุขกับชีวิตโสดของฉันมาก ฉันได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ได้ใช้เวลากับคนที่รัก และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะเจอคนที่ใช่ คนที่รักฉันจริง และให้เกียรติฉัน และฉันหวังว่าเรื่องราวของฉันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักและความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องจำไว้ก็คือ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อย่ากลัวที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี และอย่าประนีประนอมกับสิ่งที่เราไม่ต้องการจำไว้เสมอว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีใครข้างกายหรือไม่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นใครและเราทำอะไรให้กับโลกใบนี้ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ